พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการแข่งขันกีฬาเรือใบในมหกรรมกีฬาเรือใบเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรม The Regent ชะอำบีชรีสอร์ทอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีเพื่อประทับเรือริบจากชายหาดโรงแรม The Regent ชะอำบีชรีสอร์ทเสด็จพระราชดำเนินไปยังเรือใบรุ่น ไอ อาร์ ซี Zero ซึ่งเป็นเรือใบที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะทรงใช้เข้าร่วมการแข่งขันเรือใบข้ามอ่าวในมหกรรมกีฬาเรือใบเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยทรงลงแข่งขันในทีมวายุประเภทเรือ ที พี ห้าสิบสอง หมายเลขเรือ ที เอช เอ เจ็ดสิบสอง มีสมาชิกในทีมจำนวน สิบสี่ คนในจำนวนนี้มีนักกีฬาเรือใบทีมชาติไทยสองคนเข้าร่วมทีมด้วย เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเรือใบแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับเรือริบไปยังชายหาดโรงแรมเดอะรีเจนต์ชะอำบีชรีสอร์ทเพื่อเสด็จพระราชดำเนินไปประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งไปยังเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชทอดพระเนตรการแข่งขันเรือใบข้ามอ่าวโดยเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชจะแล่นเคียงคู่ไปกับเรือใบที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงทำการแข่งขัน โดยเริ่มทรงเรือใบเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเส้นทางเริ่มต้นจากชายหาดโรงแรม The Regent ชะอำบีชรีสอร์ทอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีไปยังอ่าวเตยงามหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีใช้เวลาในการแข่งขันประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง โดยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงมีทักษะด้านการบังคับหางเสือเพื่อให้เรือแล่นไปในทิศทางที่ต้องการซึ่งระหว่างการแข่งขันเรือใบจะทรงทำหน้าที่ต่างๆอาทิการชักใบเรือการปรับใบเรือซึ่งในครั้งนี้ใช้รูปแบบการแล่นเรือแบบขวางทางลม สำหรับการแข่งขันเรือใบข้ามอ่าวครั้งนี้มีเรือใบประเภทต่างๆเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน ยี่สิบสี่ ลำ มีนักกีฬาจากประเทศไทยและนักกีฬาต่างชาติจาก เจ็ด ประเทศเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน หนึ่งร้อยเอ็ด คน อาทิ ออสเตรเลีย เนเธอร์แลนด์ สหราชอาณาจักร ฝรั่งเศส เยอรมนี และต่อมาเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งจากลานจอดเฮลิคอปเตอร์เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชเสด็จพระราชดำเนินมายังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี โดยมีนายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีผู้พิพากษาศาลฎีกาช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งอธิบดีผู้พิพากษาภาคสองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สิบสี่ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองพร้อมข้าราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จก่อนประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังเรือนรับรองที่ประทับ เวลา สิบหกนาฬิกาสิบแปดนาทีภายหลังจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงแข่งขันกีฬาเรือใบข้ามอ่าวถึงอ่าวเตยงามในบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรืออำเภอสัตหีบแล้วประทับเรือริบเสด็จพระราชดำเนินออกจากเรือใบรุ่น ไอ อาร์ ซี ศูนย์ หมายเลขเรือ ที เอช เอ เจ็ดสิบสอง มายังหาดเตยงามบริเวณอนุสรณ์สถานราชนาวิกโยธิน สำหรับการแข่งขันกีฬาเรือใบข้ามอ่าวเส้นทางอ่าวหน้าโรงแรมรีเจนต์ชะอำบีชรีสอร์ทอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีถึงอ่าวเตยงามหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรืออำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีระยะทาง สี่สิบห้า ไมล์ทะเลทีมวายุใช้เวลาในการแข่งขัน สี่ ชั่วโมง สามสิบสาม นาทีโดยเริ่มการแข่งขันจากจุดเริ่มต้นเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีถึงจุดเข้าเส้นชัยเวลา สิบห้านาฬิกาสิบแปด นาทีซึ่งเข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่หนึ่ง ณที่นั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทอดพระเนตรการแข่งขันกีฬาเรือใบพร้อมพระราชทานกำลังพระราชาฤทัยแก่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีขณะการแข่งขันเรือใบ เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังอ่าวเตยงามหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรืออำเภอสัตหีบประชาชนที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีต่างเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญดังกึกก้อง